สวัสดีค่ะ วันนี้มากับข่าวดีนะคะ และแอดเหมือนว่าเพิ่งจะทำข่าวน้องเนาะขยับอันดับ IG โลกนะคะ เหมือนเพิ่งทันอันดับที่ 47 ไปใช่ปะทุกคน แต่ตอนนี้ขอให้ลืมนะคะ ทุกอย่างเป็นความหลังไปแล้ว น้องขยับอีกแล้วค่ะ โอ้โห ไปไวมาก ไปไวจริงๆ ไปไวกว่าแสงนะคะ ตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 46 ของโลกแล้วล่ะค่ะ ด้วยยอด follower นะคะ เมื่อวานนี้ทะลุ 61 ล้านคนไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังพุ่งทะยานต่อนะคะ พอครบ 61 ล้านปุ๊บเนี่ย ก็ทำให้ขยับตำแหน่งเลยค่ะ เป็น number 46 ของโลกนะคะ ก็อย่างที่เคยทำไว้ค่ะ ว่าณบัดนี้นะคะได้เลื่อนนะคะแซงเอมมาวัตสันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แซงเฮอร์ไมโอนี่เลยนะคะ ต้องบอกว่าเวทมนต์ขนาดไหนก็เอาไม่อยู่นะจ๊ะ ต้มมงต้มหม้อมีคาถาเสกอะไรไม้กงไม้กวาดก็เอาไม่อยู่แล้วจริงๆค่ะ น้องขยับขึ้นมานะคะ เป็นอันดับที่ 46 อย่างที่บอกไปค่ะ ตอนนี้ตามหลังจัสติน ทิมเบอร์เลกนั่นเองนะคะ ก็ต้องลองดูค่ะ เพราะว่ายอดเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณ 1 ล้านคนนะ อยู่ประมาณ 1 ล้านคน เพราะว่าของจัสตินเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 61 ล้านนะ กับอีกประมาณ 7-8 แสนคนนะคะ ที่เป็นแบบ follower ของเขา คราวนี้น้องเราเนี่ยก็ต้องการอีกแค่ประมาณ 7 แสนหรือ 8 แสนคน ก็คือเอาให้ชัวร์ก็คือ 1 ล้าน follower นะคะ 1 ล้าน follower แน่ๆ น้องจะขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่ 45 แทนนั่นเองค่ะ ซึ่งความน่าสนใจนะคะ ก็คือว่าทั้ง Lisa แล้วก็จัสตินเองเนี่ย ก็ถือว่าโพสต์น้อยนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นๆนะคะ คือโพสต์เนี่ยจำนวนโพสต์อยู่ที่ประมาณ 700 กว่าครั้งเท่านั้นเองนะ 700 กว่ารูปเท่านั้นเอง ขอโทษแอดไม่แน่ใจว่าเขานับเป็นครั้งหรือนับเป็นรูปนะคะ แต่ว่าเขาใช้คำว่า โพสต์ค่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า เขาบอกว่าน้องเนี่ยโพสต์ประมาณ 700 กว่าโพสต์เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับจัสติน ทิมเบอร์เลคค่ะ แต่ว่าเอมมาวัตสันเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือไม่ค่อยได้ขยับ IG ด้วยนะคะ โพสต์ไว้แค่ประมาณ 200 กว่าครั้งเท่านั้นเองค่ะ อ่ะ คราวนี้มามองอนาคตกันอีกนิดนึงนะคะ คือมันแบบว่าใหญ่โตมโหฬารมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าขยับมาที่จัสติน ทิมเบอร์เลคได้เนี่ย คนต่อไปคือเกากระดอดเลยนะคะ น้องจะแซงขึ้นไปถึงเกากระดอดแล้วนะคะ เกากระดอดเนี่ยคือเกือบ63 ล้าน follower นะ ซึ่งเราเชื่อว่าไม่ยากนะคะกับการที่น้องทำสถิตินะคะ ซึ่งพอหลังจากนั้นค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะ จะเป็นวงการบอลิวูดทั้งหมดเลยก็คืออินเดียนะคะ แต่ว่าก็ยังมีในส่วนของสายลงสายแรปอะไร หรือว่าเป็น นักร้องนะคะ ทางฝั่งอเมริกาแล้วก็ยุโรปอยู่บ้างนะคะ แซมแซมไปค่ะ มี Snoop Dogg มี Shakira มี Dua Lipa นะคะ โอ้เยอะ ยังอยู่อีกเยอะนะที่น้องจะต้องฝ่าฟันและขึ้นไปค่ะ ซึ่งแอดเชื่อว่าน้องไปได้อีก บินสูงได้อีกนะคะ ไปได้อีก ไปให้ไกลเลย อันดับไต่ขึ้นไปเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งเป็นการปูทางสู่ความเป็นสากลของน้องด้วย ก็ถือว่าเบิกฤกษ์เลยสำหรับเช้าวันนี้นะคะ หลายคนอาจจะแบบโอ้วุ่นวายวันทำงานรถติดนู่นนี่นั้นเรียนออนไลน์ ก็ดูคลิปนี้เป็นกำลังใจนะคะ ถึงแม้จะหมดการโปรโมทในเกาหลีนะ อันนี้คือข่าวล่าสุดที่เราเดากันว่าเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเขามีงานอะไรป้อนน้องอีกเนี่ย ก็จะเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ เราก็รอติดตามกัน คราวนี้ก็เตรียมไปงานสายอินเตอร์นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะผลักดันนะคะ ให้น้องสูงๆขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งเชื่อว่าถ้าเกิดว่าได้ไป Paris Fashion Week จริงนะ ห้ามแกง ห้ามต้มหม้อใหญ่ ห้ามแกงหม้อใหญ่เรานะคะ อันดับน้องน่าจะขยับขึ้นไปอีกกับการปรากฏตัวบนพรมแดงหรือว่านั่งเป็น front row อะไรก็แล้วแต่ขยับอีกอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้งานเข้ามาเยอะๆ ขอให้มีกระแสอยู่ตลอดเวลา เลี้ยงกระแสกันไปแบบนี้ ถือว่าสุดยอดเลยล่ะค่ะ วันนี้มากับตัวเลขสวยๆ งวดนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรก็ 46 นะจ๊ะทุกคน <laughs> ใครถูกแบ่งแอดด้วยล่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ